งานด้านการศึกษาเป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้นขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร 12 ธันวาคม 2512 กศน.อำเภอดงเจริญ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบ ได้กำหนดให้สำนักงานกศน.จังหวัด ส่งเสริมและสนับสนุนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา อย่างน้อย1ครั้งใน 3 ปีงบประมาณ เพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา รวมถึงรองรับการประเมินภายนอก ประกอบด้วย มาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง และมาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย สรุปผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 กศน.อำเภอดงเจริญ ตั้งอยู่ที่วัดสำนักขุนเณร หมู่ 1 ตำบลสำนักขุนเณร อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร ดูแลการจัดการศึกษา ครอบคลุมพื้นที่ 5 ตำบล 55 หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลสำนักขุนเณร ตำบลห้วยพุก ตำบลห้วยร่วม ตำบลวังงิ้ว และตำบลวังงิ้วใต้ บริหารงานโดย นางธนิการเทียวประสงค์ มีบุคลากรทั้งสิ้น 14 คน ขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้หลักปรัชญา คิดเป็น เน้นคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังเอกลักษณ์ของสถานศึกษา คือ เครือข่ายเด่น เน้นการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณ 2565 สถานศึกษา มีผลการประเมินตนเองในภาพรวมระดับดีเลิศ คะแนนรวม 84.45 ซึ่งมีรายละเอียดแต่ละมาตรฐาน ดังนี้ 1. มาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน คะแนนรวม 84.92 ระดับดีเลิศ กศน.อำเภอดงเจริญ ได้จัดการศึกษานอกระบบให้ผู้เรียนทุกระดับ โดยมีนักศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนทั้งสิ้น 552 คน แยกเป็นระดับประถมศึกษา 44 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 169 คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย 341 คน ในจำนวนนี้เป็นนักศึกษาผู้พิการ 21 คน และผู้ไม่รู้หนังสือจำนวน 210 คน ผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็น71%มีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 90 คน การจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จัดรายการพบกลุ่มผู้เรียนแบบ onsite ออนไลน์ และ on hand มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทางด้านทักษะวิชาการและทักษะชีวิต เช่น โครงการพัฒนาวิชาการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการทางลูกเสือ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ICT โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา โครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษ โครงงานจิตอาสา เป็นต้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน ระดับดีเยี่ยม ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สาระการประกอบอาชีพ ได้แก่ นายวชิรวิทย์ชัยสิม นางสาวกนกพรนาคสุด สาระทักษะการดำเนินชีวิต ได้แก่ นางสาวมุกดาอินสอน สาระพัฒนาสังคม ได้แก่ นางสาวไอลดาสาหร่าย และในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สาระการประกอบอาชีพ ได้แก่ นายสุทินแก้วทองแท้ สาระทักษะการดำเนินชีวิต ได้แก่ นางสาวปณพรบุญลา สาระทักษะการเรียนรู้และสาระพัฒนาสังคม ได้แก่ นางสาวพัสพรสวนลำไย เป็นต้น ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะชีวิต มีความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์ มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ตามความมุ่งหมายของหลักสูตร 2. มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง คะแนนรวม 85.46 อยู่ในระดับดีเลิศ กศน.อำเภอดงเจริญ ได้จัดและส่งเสริมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพสำหรับประชาชน ด้วยการออกแบบและจัดทำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ให้โอกาสผู้สนใจมีทักษะอาชีพ ได้เข้ารับการอบรมกับสถานศึกษา มีการวัดและประเมินผลอย่างเป็นระบบ ตามเกณฑ์การจบหลักสูตร กิจกรรมการศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต ได้แก่ โครงการขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจร และโครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต รู้พิษภัยห่างไกลยาเสพติด เป้าหมายจำนวน 48 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 53 คน คิดเป็น100% โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน ได้แก่ โครงการอบรมให้ความรู้ และรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง โครงการส่งเสริมให้ความรู้ พืชสมุนไพร กัญชากัญชงเพื่อสุขภาพและการรักษาโรค เป้าหมายจำนวน 24 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 42 คน คิดเป็น100% กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานเกษตรทฤษฎีใหม่ เป้าหมายจำนวน 22 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 36 คน คิดเป็น100% กิจกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ เป้าหมายจำนวน 75 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 82 คน คิดเป็น100% กิจกรรมการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เป้าหมายจำนวน 20 คน ดำเนินการได้จำนวน 20 คน คิดเป็น100% กิจกรรมส่งเสริมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ เป้าหมายจำนวน 15 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 15 คน คิดเป็น100% การจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพในรูปแบบวิชาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง เช่น วิชาการขยายพันธุ์ไม้ประดับ วิชาการทำน้ำพริกกากหมู วิชาการทำขนมไทย เป็นต้น เป้าหมายจำนวน 70 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 159 คน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ เช่น วิชาช่างไฟฟ้าเบื้องต้น วิชาช่างทาสี วิชาช่างเฟอร์นิเจอร์ เป็นต้น เป้าหมายจำนวน 110 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 161 คน คิดเป็น100%และรูปแบบ1อำเภอ1อาชีพ เช่น วิชาการทำปลาร้าทรงเครื่อง วิชาการเพาะพันธุ์ไม้พื้นถิ่น สร้างอาชีพสร้างรายได้ เป็นต้น เป้าหมายจำนวน 56 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 60 คน คิดเป็น100% ส่งผลให้ผู้เรียนและผู้รับบริการนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพให้มีอยู่มีกิน พึ่งพาตนเองได้ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เช่น นางสาวนิตยาพุทธผล ด้านการทำดินปลูก นางสาวณัตยาวิชาโคตร ด้านการแปรรูปปลาส้ม นางสาวน้ำพึ่งเกตตอน ด้านการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ เป็นต้น 3. มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย คะแนนรวม 83.15 อยู่ในระดับดีเลิศ สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ทั้งภายในและภายนอกห้องสมุดประชาชน ออกแบบกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างหลากหลาย ให้กับผู้เรียน ผู้รับบริการในพื้นที่ โดยมีห้องสมุดประชาชนอำเภอดงเจริญ1แห่ง บ้านหนังสือชุมชน 15 แห่ง แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญา 23 แห่ง และกศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง ในพื้นที่ โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น โครงการส่งเสริมการอ่านและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านการทำแบบทดสอบออนไลน์เพื่อรับเกียรติบัตร เป็นต้น เป้าหมายจำนวน 5,100 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 10,617 คน คิดเป็น100%ส่งผลให้ผู้รับบริการมีทักษะความสามารถในการเรียนรู้ การแสวงหาความรู้ได้ นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้ผู้รับผิดชอบงานการศึกษาตามอัธยาศัย หรือบรรณารักษ์ ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านคุณภาพการบริหารจัดการของสถานศึกษา หรือมาตรฐานร่วม คะแนนรวม 27.80 อยู่ในระดับยอดเยี่ยม การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม ทั้งผู้บริหาร บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่าย วิเคราะห์นโยบายและจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการ และจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานกศน.ติดตามผลการดำเนินงาน ด้วยการประชุมบุคลากรทุกสัปดาห์ ส่งเสริมให้บุคลากรทุกตำแหน่ง ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทางด้านการจัดการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารสถานศึกษา รวมถึงได้ส่งเสริมให้เครือข่าย มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2565 และมีผลงาน Best Practice กศน.ในเขตภาคเหนือ ปี 2565 ด้านการจัดการเรียนรู้คุณภาพ เรื่องโครงงานจิตอาสา การพัฒนาเครื่องกดเจลล้างมือจากไม้ไผ่ เพื่อให้บริการประชาชน จึงเผยแพร่ผลงานเป็นที่ประจักษ์ เป็นต้น ความสำเร็จที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ ได้รับความร่วมมือและการส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร บุคลากร นักศึกษา และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่ ซึ่งได้ร่วมกันพัฒนาการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้บรรลุเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและผู้รับบริการ จากสรุปรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา กศน.อำเภอดงเจริญ จึงได้กำหนดแนวทางเพื่อรักษามาตรฐานและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้แก่ 1. พัฒนาบุคลากร ด้านการสร้างสื่อเทคโนโลยี เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ และเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ 2. พัฒนาระบบออนไลน์ของสถานศึกษา ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น 3. พัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการ Active Learning เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดในวันนี้ กศน.อำเภอดงเจริญ ขอน้อมรับคำแนะนำและข้อเสนอแนะ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของกศน.ต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ